สวัสดีครับ ร้านไจแอ้นท์ ออโต้แม็กซ์ลำลูกกาคลอง 3นะครับ วันนี้จะมา แนะนำยางใหม่นะครับยางใหม่ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดแรกนะครับ ชุดนี้จะเป็น Dunlop เป็น Dunlop AT5 นะครับ AT5 เป็นเบอร์265 70 R16 นะครับ265 70 R16 เป็นปี 23 นะครับ ปี 23 เนี่ยนะครับ ดอกจะลายประมาณนี้นะครับ เป็นดอก all terrain นะครับ ตัวนี้เสียงไม่ดังนะครับ เสียงเงียบนะครับ ตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับ 11,500 บาท นี่ครับ หน้าตาประมาณนี้ครับยาง Dunlop เป็นตัวหนังสือขาวนะครับ ยางใหม่จะเป็นสีฟ้านะครับ เดี๋ยวล้างน้ำแล้วจะเป็นสีขาวนะครับ ชุดต่อไป เป็น Dunlop นะครับ Dunlop ตัวนี้จะเป็น AT25 นะครับ AT25 265 60 R18 นะครับ ดอกหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เสียงเงียบเหมือนกันครับ ไม่ดังครับ ตัวจะเป็นตัวหนังสือขาวนะครับ Dunlop ตัวหนังสือขาว ตัวนี้จะเป็นตัวเดียวกับ ที่ติด Revo Rocco มานะครับ ตัวนี้ 265 60 R18 ปี 23 นะครับ ปี 23 ตัวนี้นะครับ4เส้นอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับ 20,000 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ มาที่ร้านก็มีบริการใส่ให้ฟรีนะครับ ต่อไปเป็น Bridgestone ครับ Bridgestone เป็น Dueler HT 684เป็นยางใหม่เหมือนกันนะครับ 265 65 R17 นะครับ Dueler HT 684 265 65 R17 นะครับ ปี 23 นะครับ ปี 23 ชุดนี้นะครับ Bridgestone 265 65 R17 ปี 23 4เส้นอยู่ที่ 18,000 บาทนะครับ 18,000 บาท จัดส่งฟรีเหมือนกันครับ ต่อไปเป็นยางใหม่เหมือนกันครับ เป็น Dueler HT 684 265 60 R18 นะครับ 265 60 R18 Dueler HT 684 นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเบอร์ยาง 265 60 R18 ปี 23 นะครับ ปี 23 สภาพใหม่อันนี้ก็คือเป็นยางใหม่ครับ ยางใหม่ 4เส้นอยู่ที่ 24,000 บาทนะครับ 24,000 บาท Bridgestone 265 60 R18 นะครับ หรือจะเป็น ยางถอดป้ายแดงครับ Bridgestone 265 60 R18 ก็มีนะครับ ตัวนี้ปี 22 นะครับ ปี 22 265 60 R18 นะครับ สภาพถอดป้ายแดงใหม่ๆนะครับ ตุ่ม ยังอยู่ชัดๆนะครับ สภาพสวยๆ สภาพใหม่ๆนะครับ ถอดจากที่โชว์รูมนะครับ ถ้าตัวนี้นะครับแยกยาง Bridgestone 265 60 R18 ปี 22 4 เส้นอยู่ที่ 18,500 บาทนะครับ 18,500 บาทเนี่ยครับมีเยอะเลยครับ Bridgestone 265 60 R18 ปี 22 18,500 บาทนะครับ เนี่ยครับมีเยอะเลยครับ สภาพใหม่ๆ สวยๆนะครับ สนใจตัวไหนก็โทรมาสอบถามได้นะครับ 0846923892 ร้านไจแอ้นท์ ออโต้แม็กซ์ลำลูกกาคลอง 3 นะครับ 0846923892 ร้านไจแอ้นท์ ออโต้แม็กซ์ลำลูกกาคลอง 3 ครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ